เมื่อสาวสวยเจ้าของรอยสักสุดเท่ขึ้น status ว่าโสด รายการมาลัยเสียงรักก็คงอยู่เฉยไม่ได้ คุณแตงโม สาวสวยสุดมั่นวัย 23 ปี ที่มีธุรกิจส่วนตัว และหลงรักศิลปะบนเรือนร่างอย่างหัวปักหัวปั๊ม คุณดอส bad boy มาดเท่วัย 23 ปี นักการตลาดไฟแรง ที่หากใครได้รู้จักก็มักจะหลงไหลในความยียวนของเขา คุณหนุ่ม นักแสดงหน้าใหม่วัย 23 ปี ผู้ชายขี้อายพูดน้อยแต่จริงใจ
สเปคของโมเป็นไง
ชอบผู้ชายสักนะ
เฮ้ย
อะไร
อย่างนี้เลยเหรอ
<laughs>
เขินนะ
เคยนึกอยู่ว่าเออแบบอยากชอบผู้หญิงผมสั้นๆแบบทำสีแบบ
ชอบผู้หญิงผมสั้นเหรอคะเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวโมไปย้อมดำเลยล้อเล่นค่ะ
แล้วสาวมั่นในรอยสักคนนี้จะเทใจให้กับหนุ่มคนไหน เที่ยงตรงเสาร์นี้รู้กันในรายการมาลัยเสียงรัก ทางสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีช่อง 32